เท่ากันหรือเปล่า
เมื่อเช้าน้องไลฟ์ให้แล้วนะ เอ้ยไม่ใช่เมื่อเช้าน้องไม่ได้ไลฟ์นะคันแรกแต่ถ่ายรูปให้ดูคันแรกไปแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้คันสองคันสองรอบสองรอบสามสามรอบไปหมดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวข้างในมีอีกนะคะ
อย่างนี้มันต้องเพิ่มแล้ว
ข้างในทำไมยังเอาออกมาไม่หมดเหรอ
ยังครับ
ยกออกมาให้หมดเลยเด้อ ยกออกมาให้หมดเลยเด้อ เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์ให้ดูนะคะ แต่ว่าถ่ายรูปให้ดูไปแล้วสำหรับรอบแรกรอบเช้านะคะ พี่ใครโอนเร็วส่งเร็วไปเลยเด้อตอนเช้า ช่วงบ่ายเก็บตก2-3รอบให้นะคะ เก็บตก2-3รอบให้นะคะ ของพี่ๆทุกท่านนะ นี่น้องๆยกออกมาไม่หมดเลย มีข้างในอีก
ประมาณ100 ลูกอะข้างในอะ
วันนี้ขอบคุณมากๆ ยอดส่ง200กว่าลูกนะคะ ขอบคุณยอดส่ง200กว่าลูก พี่ๆทุกบ้านน่ารักน่ารักสุดๆข้างในก็มีแล้วโอ้โห ไม่อวดเยอะนะคะ มีแต่คนอิจฉางงมาก ไม่ต้องแอบด่าลับหลังเด้อ ไม่ต้องแอบด่าลับหลังเด้อ ไม่เคยเป็นศัตรูกับใครเด้อ ไหวไหมยกออกมาให้หมดนะคะ อ่ะรอบสองรอบสามรอบสองรอบสามตามไปติดๆรอบเช้าไปแล้วนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดู แต่ว่าส่งจริงไม่อิงนิยาย ไม่แอบด่าใครด้วย ลูกค้านี้มีแต่ ลูกค้าน่ารัก ลูกค้าร้านนี้มีแต่คนรัก ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณกับขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลย ขาดตกบกพร่องประการใดกราบขอโทษณที่นี้ด้วยนะคะพี่นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ